ข่าวดีคนละครึ่งเฟส2ปี64อาจขยายให้เด็กนักเรียนลงทะเบียนได้ด้วยนะว่าเป็นข่าวดีที่น่ายินดีอย่างยิ่งนะฮะตอนนี้ นายกรัฐมนตรีครับกำลังเตรียมตัวนะครับเตรียมคิดนะครับกับนี่นะครับผมจะเอาข่าวมาให้ดูครับผมวันที่27พฤศจิกายน2563นายกรัฐมนตรีกล่าวว่าเมื่อเช้าตนได้ไปเยี่ยมประชาชนบริเวณเลียบคลองผดุงเกษมนะกรุงเกษมซึ่งทุกคนมีความสุขตามคือ ปกติเลยนะครับผมคนที่ได้เดือดร้อนเนี่ยรัฐบาลก็ดูแลตามขั้นตอนไปพร้อมกล่าวอีกว่าขอให้ทำสิ่งดีวันไหนก็ทำอะไรสิ่งที่ไม่มีปัญหาตนก็มีความสุขอะไรนะครับนายกกล่าวต่อว่าตราบใดที่ประเทศชาติไม่เรียบร้อยเนี่ยคุณนายกรัฐมนตรีเนี่ยก็ไม่มีความสุขอะไรประมาณนี้ครับอยากเห็นคนไทยเนี่ยมีความสุขแต่ความสุขต้องอยู่ในกรอบที่ควรเป็นหน้าที่สิทธิเสรีภาพความรับผิดชอบตามกฎหมายนะครับ กระบวนการยุติธรรมทุกอย่างทั้งหมดอันนี้ก็คือเขาก็พูด นะฮะแบบนี้นะครับผม ส่วนแนวโน้มการขยายโครงการคนละครึ่งนะตรงนี้คือเรื่องสำคัญเข้าไปในระดับนักเรียนมัธยมเนี่ยตรงนี้ ขณะนี้กำลังหารือกันอยู่ว่าควรจะให้อะไรใครอย่างไรนะความจริงก็อยากให้ทุกคนนะแจกให้70กว่าล้านคน แต่ว่างบประมาณเนี่ยก็คือมันไม่ไหวนะครับแจก70ล้านคนไม่ไหว ก็เดี๋ยวจะต้องไปดูนะฮะตอนนี้เขาก็ไปประชุมนะครับเนี่ยทางคณะรัฐมนตรีก็ไปประชุมนะครับกับกระทรวงการคลังและหลายๆอย่างนะหลายๆฝ่ายนะครับโครงการนี้เป็นโครงการที่ให้สำหรับคนที่มีรายได้น้อยซึ่งอย่างน้อยก็ยังมีรายได้นะครับมีอาหารการกินที่ราคาถูกลงหรือซื้อของได้ถูกลงเป็น2เท่าโดยรัฐบาลจะดำเนินการเปิดลงทะเบียนคนละครึ่งเฟส2ในเดือนมกราคม64นะที่ผมบอกไว้ในคลิป โครงการคนละครึ่งนะครับลงทะเบียนเมื่อไหร่นะฮะ ก็คือของเฟส2เนี่ยลงทะเบียนเมื่อไหร่และจะขยายมาตรการดังกล่าวออกไปอีก3เดือนนะฮะแล้วก็มาลุ้นกันว่าจะมีมาตรการเป็นถึงเฟส3หรืออะไรไหมนะครับแต่เฟส2ที่จะเปิดในปี64เนี่ย มีลุ้นครับว่าจะมีกลุ่มของนักเรียนด้วยแต่ สิทธินะครับคือ สิทธิประโยชน์เนี่ยจะเป็นอย่างไรนะฮะแล้วเงื่อนไขของเด็กนักเรียนที่จะเข้าร่วมได้เนี่ยจะเป็นอย่างไรจะมีอะไรบ้างนะจะต้องอายุเท่าไหร่แบบไหนอะไรยังไงนะฮะ แบบไหนใช้สิทธิ์ผ่านแอปเป๋าตัง GWallet โครงการคนละครึ่งเหมือนกันไหมอะไรยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับในการเดี๋ยวจะอัปเดตทางช่อง YouTube ช่องนี้ต่อไปนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็มาเพียงเท่านี้ครับเป็นแจ้งข่าวสำคัญและข่าวเร่งด่วนมากนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมต้องลาไปก่อนแล้วก็ถ้าคุณชอบอย่าลืมกดไลค์และแชร์ข่าวนี้ส่งไปให้เพื่อนๆพี่น้องครับถ้าเกิดคุณเป็นพ่อแม่เพื่อนพี่น้องญาติๆนะครับส่งไปให้คนที่มีลูกหลานนะครับเตรียมตัวเลยนะครับข่าวดีมาแล้วนะครับผมมีโอกาสที่คุณจะ ทำให้ลูกหลานของคุณนะฮะประหยัดค่าใช้จ่ายนะครับได้มีประหยัดค่าใช้จ่ายได้มากยิ่งขึ้นสำหรับในคลิปนี้ผมต้องลาไปก่อนสำหรับวันนี้ผมไปแล้วครับ